สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูขาตั้ง iPad ที่ Poyja อบใช้มากที่สุดกันค่ะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Ugreen นะคะ ขาตั้งอันนี้ Poyja ใช้แล้วชอบมากๆ ก็เลยสั่งมาเป็นอันที่3แล้วค่ะ นี่ค่ะ อันแรกอันนี้ Poyja ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ใช้แล้วติดใจก็เลยสั่งมาเป็นอันที่2ค่ะ อันที่2อันนี้ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะ สุดท้ายอันนี้ที่ Poyja สั่งมาเป็นอันที่3แล้วค่ะ นี่ค่ะ ขาตั้งอันนี้ใช้ได้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยว Poyja จะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาเริ่มจากขั้นตอนการประกอบขาตั้งกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังกล่องค่ะ ที่ด้านหลังเขียนว่าขาตั้งอันนี้ใช้ได้กับ iPad ขนาดได้ถึง 12.9 นิ้วเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีการประกอบนะคะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีส่วนของฐานที่ตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของก้านค่ะ สุดท้ายอันนี้เป็นส่วนของฐานวางที่พื้นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็วัสดุแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของตัวที่วาง iPad นะคะ ตรงนี้จะมีเป็นยางๆกันลื่นค่ะ สัมผัสละมุนดีมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ด้านหลังก็จะสามารถปรับองศาได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นตัวก้านค่ะ ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีที่สำหรับไขมาให้ค่ะ มาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เอาตัวก้านสวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เสียบเข้ากับฐานด้านล่างนะคะ จากนั้นก็เอาก้านสำหรับใส่ด้านในเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่หมุนที่ให้มาหมุนไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หมุนเข้าไปให้แน่นแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวขาตั้งสามารถปรับองศาได้แบบนี้นะคะ แน่นหนาแข็งแรงทนทานดีเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะทดลองวาง iPad ให้ดูนะคะ เริ่มจาก iPad Air 5 อันนี้นะคะ นี่ค่ะวางแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้สามารถวางได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเลยนะคะ วางแนวตั้งก็แข็งแรงมั่นคงดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ปอยชอบมากๆนะคะ วางแนวตั้งได้มั่นคงมากค่ะ นี่ไม่โยกเยกนะคะ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองวาง iPad mini 6 ให้ดูค่ะ iPad mini 6 ก็วางได้สบายๆค่ะ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเช่นกันนะคะ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่อันนี้ปอยจะชอบเอาวางแนวตั้งนะคะ นี่ค่ะ ถึงเราจะวาง iPad แนวตั้งนะคะ เราก็สามารถเสียบสายชาร์จไปด้วย แล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะคะ เพราะว่าตรงขาตั้งเนี่ยมีเว้นช่องสำหรับสายชาร์จเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งที่ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นอันที่ปอยชอบใช้มากที่สุดเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ